คนชั่วคนหนึ่งเมื่อได้รับศีลรับธรรมเข้าไปซึมซาบในจิตใจและเปลี่ยนแปลง คนที่โหดร้ายกลายเป็นคนนิ่มนวลสุภาพอ่อนโยนจิตใจที่เคยเห็นแก่ตัวบัดนี้เปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นความเมตตาปราณีไม่เอารัดเอาเปรียบใครเลยเห็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายความสุขของเราจะมีไม่ได้ในเมื่อเกิดมาจากความทุกข์ยากขื่นขมระทมทุกข์ของคนอื่น คนที่มีคุณธรรมจาคะจะมีความสุขก็ต่อเมื่อคนอื่นได้รับความสุขเหมือนกันกับตนเอง ขอให้ตนเองมีความสุขคนอื่นได้รับความสุขจากตนเองไม่มีความสุขอยู่ได้บนความทุกข์ของคนอื่น เพราะนั้นพอเห็นสตางค์เขาหาย5,000 บาทนี่เขาคงจะทุกข์มากเราจะมีความสุขอยู่ได้อย่างไร นั่นธรรมะมันเข้าไปเปลี่ยนนิสัยคน จากเศรษฐี จากนายทุนหน้าเลือดจะกลายเป็นเศรษฐีใจบุญนายทุนหน้าเลือดจะตายไป ถ้าคนจนที่เคยชั่วช้าบูชาอบายมุขบัดนี้จะกลายมาเป็นสัตบุรุษผู้รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณการเวลาขึ้น คนฉลาดย่อมเปลี่ยนแปลงได้คนโง่ไซไปแปลง